พิลารโกสิยชาดก ว่าด้วยให้ทานไม่ได้เพราะเหตุสองอย่าง พระไตรปิฎก อรรถกถาพิลารโกสิยชาดก พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงปรารภภิกษุ ผู้มีทานเป็นเครื่องปลื้มใจรูปหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า อัปปจันนตาปิดังนี้ ได้ยินว่า ภิกษุรูปนั้น ฟังพระธรรมเทศนา ของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว บวชในพระศาสนา จำเดิมแต่บวชแล้ว เป็นผู้มีทานเป็นเครื่องปลื้มใจ มีอัธยาศัยยินดี ในการให้ทาน ยังไม่ได้ให้บิณฑบาต ที่ตกลงในบาตรแก่ผู้อื่นก่อน แล้วก็ไม่ฉัน โดยที่สุด ได้แม้ดื่มน้ำมา ยังไม่ให้แก่ผู้อื่นแล้ว ก็ไม่ดื่ม ได้เป็นผู้ยินดียิ่ง ในทานด้วยอาการอย่างนี้ ครั้งนั้น ภิกษุทั้งหลาย พากันพรรณนาคุณของภิกษุรูปนั้น ในธรรมสภา พระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ พวกเธอนั่งสนทนากัน ถึงเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้น กราบทูลให้ทรงทราบแล้ว รับสั่งให้เรียกภิกษุนั้นมา ตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่า เธอมีทานเป็นเครื่องปลื้มใจ มีอัธยาศัยยินดีในการให้ทาน จริงหรือ เมื่อภิกษุนั้นกราบทูลว่า จริงพระเจ้าข้า จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนภิกษุนี้ไม่มีศรัทธา ไม่มีความเลื่อมใส แม้แต่หยดน้ำมัน ก็ไม่เอาปลายหญ้าคาจิ้มให้ใคร คราวนั้น เราทรมานเขาทำให้หมดพยศ ให้ตั้งอยู่ในผลแห่งทาน แม้ในภพต่อๆมา ก็ยังละทานวัดนั้นไม่ได้ ภิกษุทั้งหลาย ทูลอาราธนาให้ตรัสเรื่องราว จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีต มาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ เกิดในตระกูลเศรษฐี เมื่อเจริญวัยแล้ว รวบรวมทรัพย์ไว้ได้มาก ครั้นบิดาล่วงลับไปแล้ว ก็ได้ตำแหน่งเศรษฐี วันหนึ่ง ตรวจตาดูทรัพย์สมบัติแล้ว คิดว่า ทรัพย์ยังปรากฏอยู่ แต่ผู้ที่ทำให้ทรัพย์เกิดขึ้น ไม่ปรากฏ เราควรสละทรัพย์นี้ ให้ทาน จึงให้สร้างโรงทาน บำเพ็ญทานเป็นการใหญ่ตลอดชีวิต การเมื่อสิ้นอายุ ได้ให้โอวาทแก่บุตรไว้ว่า เจ้าอย่าตัดทานวัดนี้เสีย แล้วตายไปเกิดเป็นท้าวสักกะ ณดาวดึงส์พิภพ แม้บุตรของเศรษฐีนั้น ก็ให้ทานเช่นนั้นเหมือนกัน แล้วกล่าวสอนบุตร ครั้นสิ้นอายุ ได้เกิดเป็นจันทเทพบุตร บุตรของเขาได้เกิดเป็นสุริยเทพบุตร บุตรของเขาได้เกิดเป็นมาตลีสังกาหกเทพบุตร บุตรของเขาได้เกิดเป็นคนทันเทพบุตร ชื่อปัจจสิกขา แต่บุตรชั้นที่หกเป็นคนไม่มีศรัทธา มีจิตกระด้าง ไม่ละการให้ทาน เป็นคนตนี เขาให้คนรื้อโรงทานเผาเสีย ให้โบยตีพวกยาจก ไล่ไปสิ้น แม้หยาดน้ำผึ้ง ก็ไม่ลินให้ใครๆ ด้วยหญ้าคา ในการครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราช ตรวจตาดูบุพกรรมของพระองค์ ใคร่ครวญว่า วงทานของเรายังเป็นไปอยู่หรือไม่หนอ ทรงทราบว่า บุตรของเราบำเพ็ญทาน เกิดเป็นจันทเทพบุตร บุตรของจันทเทพบุตร เกิดเป็นสุริยเทพบุตร บุตรของสุริยเทพบุตร เกิดเป็นมาตลีเทพบุตร บุตรของมาตลีเทพบุตร เกิดเป็นปัญจสิกขาเทพบุตร แต่บุตรชั้นที่หกได้ตัดวงทานนั้นเสีย ครั้งนั้นพระองค์ได้ทรงมีพระดำริว่า เราจะทรมานเศรษฐีผู้มีใจลามกนี้ ให้รู้จักผลทานแล้วจักมา พระองค์จึงรับสั่งให้หาจันทสุริยมาตาลี และปัญจสิกขาเทพบุตร มาตรัสว่า ดูก่อนสหาย เศรษฐีที่หก ในวงของพวกเราตัดวงตระกูลขาดเสียแล้ว ให้เผาโรงทาน ขับไล่พวกยาจกไปเสีย ไม่ให้อะไรแก่ใครๆ มาเถิดท่านทั้งหลาย พวกเราจะไปทรมานเศรษฐีนั้น ดังนี้แล้ว ได้เสด็จไปยังกรุงพาราณสี พร้อมด้วยเทพบุตรทั้งสี่นั้น ขณะนั้น เศรษฐีไปเข้าเฝ้าพระราชา แล้วมาแลดูระหว่างถนน อยู่ที่ซุ้มประตูที่เจ็ด ท้าวสักกะ ตรัสกับเทพบุตรทั้งสี่ว่า เวลาเราเข้าไปแล้ว ท่านทั้งหลาย จงตามเข้าไปโดยลำดับ ดังนี้แล้ว ไปยืนอยู่ที่สำนักเศรษฐี ตรัสว่า ดูก่อนมหาเศรษฐีผู้เจริญ ท่านจงให้โภชนะ แก่ข้าพเจ้าบ้าง เศรษฐีกล่าวว่า ท่านพราหมณ์ ที่นี้ไม่มีภัตสำหรับท่าน ไปที่อื่นเถิด ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านมหาเศรษฐีผู้เจริญ เมื่อพราหมณ์ทั้งหลายขอภัต ท่านควรให้ เศรษฐีตอบว่า ท่านพราหมณ์ ภัตนี้หุงสุกแล้วก็ดี ที่จะพึงหุงก็ดี ไม่มีในเรือนของเรา ท่านจงไปที่อื่นเถิด ท้าวสักกะตรัสว่า ท่านมหาเศรษฐี เราจะกล่าวสรรเสริญท่านอย่างหนึ่ง ท่านจงฟัง เศรษฐีตอบว่า เราไม่ต้องการความสรรเสริญของท่าน ท่านจงไปเถิด อย่ายืนอยู่ที่นี้เลย ท้าวสักกะ ทำเป็นไม่ได้ยินคำของเศรษฐี ได้ตรัสคาถาสองคาถาว่า สัตบุรุษทั้งหลาย แม้ไม่หุงกินเอง ได้โภชนะมาแล้ว ก็ไม่ปรารถนาจะบริโภคผู้เดียว ท่านหุงโภชนะไว้ไม่ใช่หรือ การที่ท่านไม่ให้นั้น ไม่สมควรแก่ท่าน บุคคลให้ทานไม่ได้ ด้วยเหตุสองอย่างนี้ คือความตระหนี่หนึ่ง ความประมาทหนึ่ง บัณฑิตผู้รู้แจ้ง เมื่อต้องการบุญ พึงให้ทานแท้ เศรษฐีได้ฟังคำของท้าวสักกะแล้ว กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงเข้าไปนั่งที่เรือนเถิด จักได้หน่อยหนึ่ง ท้าวสักกะ ได้เข้าไปนั่งสวดสรรเสริญอยู่ ลำดับนั้น จันทเทพบุตร ได้มาขอภัตกับเศรษฐีนั้น และเมื่อเศรษฐีกล่าวว่า ภัตสำหรับท่าน ไม่มี จงไปเสียเถิด จึงกล่าวว่า ท่านมหาเศรษฐี พราหมณ์คนหนึ่งนั่งอยู่แล้วภายในเรือน เห็นจะมีสวดพราหมณ์กำมัง เราจะเข้าไปสวดบ้าง แม้เศรษฐีจะกล่าวว่า ไม่มีสวดพราหมณ์ ท่านจงออกไป ก็กล่าวว่า ท่านมหาเศรษฐี เชิญท่านฟังบทสวดสรรเสริญก่อน แล้วกล่าวคาถาสองคาถาว่า คนผู้ตระหนี่ กลัวความยากจน ไม่ให้อะไรอะไรแก่ผู้ใดเลย ความกลัวจนนั่นแหละ จะเป็นภัยแก่คนผู้ไม่ให้ คนตระหนี่ ย่อมกลัวความอยากข้าวอยากน้ำ ความกลัวนั่นแหละ จะกลับมาถูกต้องคนพาล ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เพราะเหตุนั้น บัณฑิตพึงครอบงำมลทิน กำจัดความตระหนี่เสียแล้ว พึงให้ทานเถิด เพราะบุญ ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ในโลกหน้า เศรษฐีได้ฟังคำ ของจันทเทพบุตรแม้นั้นแล้ว กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงเข้าไปจักได้หน่อยหนึ่ง จันทเทพบุตรเข้าไปนั่งใกล้ท้าวสักกะ ต่อจากนั้น สุริยเทพบุตรปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปหน่อยหนึ่ง แล้วมา เมื่อขอพัด ได้กล่าวคาถาสองคาถาว่า ทานผู้ให้ให้ได้ยาก เราต้องครอบงำความตระหนี่ก่อน แล้วจึงให้ ก็ทำทานนั้นทำยากแท้ อาสัตบุรุษทั้งหลาย ย่อมไม่ทำทาน ตามที่สัตบุรุษทำแล้ว ธรรมของสัตบุรุษ อันคนอื่นรู้ได้ยาก เพราะเหตุนั้น การจากไปของโลกนี้ ของสัตบุรุษ กับอสัตบุรุษจึงต่างกัน อสัตบุรุษ ย่อมไปนรก สัตบุรุษย่อมไปสวรรค์ เศรษฐีไม่เห็นว่า จะหยิบเอาของที่ควร หยิบยื่นไปให้ได้ จึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงเข้าไปนั่งอยู่ ในสำนักพราหมณ์ทั้งหลาย จักได้หน่อยหนึ่ง ต่อแต่นั้นมา มาทลีเทพบุตร ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปหน่อยหนึ่ง แล้วมาขอพัด ในระหว่างที่เศรษฐีตอบว่า ไม่มีนั่นแหละ ได้กล่าวคาถาที่เจ็ดว่า บัณฑิตพวกหนึ่ง ให้ไทยธรรมแม้มีส่วนเล็กน้อยได้ สัตว์บางพวก แม้มีไทยธรรมมาก ก็ให้ไม่ได้ ทักษิณาทานที่บุคคลให้จากของเล็กน้อย ก็นับว่าเสมอ ด้วยการให้ทานจำนวนพัน เศรษฐีกล่าวกับมาตลีบุตรแม้นั้นว่า ถ้าเช่นนั้น ท่านจงเข้าไปนั่งเถิด ต่อจากนั้น ปัญจสิกขาเทพบุตรปล่อยเวลาล่วงเลยไปหน่อยหนึ่ง แล้วมาขอพัด เมื่อเศรษฐีกล่าวว่าไม่มีไปเสียเถิด จึงกล่าวว่า เราไม่เลยไป ในเรือนนี้ เห็นจะมีสวดพราหมณ์กำมัง เมื่อจะเริ่มธรรมกถาแก่เศรษฐี จึงกล่าวคาถาที่แปดว่า แม้ผู้ใดเที่ยวไปขออาหารมา ผู้นั้น ชื่อว่าประพฤติธรรม อันหนึ่ง บุคคลผู้เลี้ยงบุตรและภรรยาของตน เมื่อทายธรรมมีน้อย ก็เฉลี่ยให้แก่สมณะ และพราหมณ์ บุคคลนั้นชื่อว่าประพฤติธรรม เมื่อคนตั้งแสนฆ่าสัตว์ มาบูชาแก่คนผู้ควรบูชาจำนวนพัน อิสรภาพ นับตั้งแสนนั้น ย่อมไม่ถึงแม้เสี้ยว แห่งผลทานของคนเข็ญใจ ผู้ยังไทยธรรม ให้เกิดโดยชอบให้อยู่ ลำดับนั้น เศรษฐีได้กำหนดฟังถ้อยคำ ของปัญจสิกขาเทพบุตรแล้ว ทีนั้น เศรษฐีเมื่อจะถามถึงเหตุ แห่งการบูชาอันไร้ผล กับปัญจเทพบุตรนั้น จึงกล่าวคาถาที่เก้าว่า เพราะเหตุไร ยันนี้ก็ไพบูลย์มีค่ามาก จึงไม่เท่าค่า แห่งผลทาน ที่บุคคลให้โดยชอบธรรมเล่า ฉะไหนอิสรภาพ นับด้วยแสนของผู้ที่บูชา มากมายหลายพันนั้น จึงไม่เท่าแม้ส่วนเสี้ยว แห่งผลทานของคนเข็ญใจ ผู้ยังไทยธรรม ให้เกิดโดยชอบให้อยู่ ลำดับนั้น ปัญจสิกขาเทพบุตรเมื่อจะกล่าวแก่เศรษฐีนั้น ได้กล่าวคาถาสุดท้ายว่า เพราะว่า คนบางพวกตั้งอยู่ในกายกรรมเป็นต้น อันไม่เสมอกัน ทำสัตว์ให้ลำบากบ้าง ฆ่าให้ตายบ้าง ทำให้โศกเศร้าบ้าง แล้วจึงให้ทาน ทักขิณาทานนั้น มีหน้าชุ่มไปด้วยน้ำตา ล้อมทั้งอาชญา จึงไม่เท่าสูญเสี้ยว แห่งผลทานที่บุคคลให้แล้ว โดยชอบธรรม เพราะอย่างนี้ อิสรภาพนับด้วยแสน ของผู้ที่บูชามากมาย หลายพันเหล่านั้น จึงไม่เท่าถึงส่วนเสี้ยว แห่งผลทานของคนเข็ญใจ ผู้ยังไทยธรรม ให้เกิดโดยชอบอยู่ เศรษฐีนั้น ฟังธรรมกถา ของปัญจสิกขาเทพบุตรแล้ว กล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น ไปเถิดท่าน จงเข้าไปนั่งในเรือน จะได้หน่อยหนึ่ง ปัญจสิกขาเทพบุตร ได้ไปนั่งในสำนัก ของพราหมณ์เหล่านั้น ลำดับนั้น พิลารโกสิยเศรษฐี เรียกทาสีคนหนึ่งมา สั่งว่า เจ้าจงให้ข้าวลีบ แก่สมณพราหมณ์เหล่านี้ คนละทนาน นางทาสีถือทนานข้าวเปลือก เข้าไปหาพราหมณ์แล้ว กล่าวว่า ท่านทั้งหลาย จงเอาข้าวเปลือกเหล่านี้ ไปหุงกินณที่ใดที่หนึ่ง พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวว่า พวกเราไม่ต้องการข้าวเปลือก พวกเราไม่จับต้องข้าวเปลือก นางทาสีบอกเศรษฐีว่า ได้ยินว่า พราหมณ์ทั้งหลาย ไม่จับต้องข้าวเปลือก เศรษฐีกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงให้ข้าวสารแก่พราหมณ์เหล่านั้น นางทาสี ได้ถือเอาข้าวสาร ไปให้พราหมณ์เหล่านั้นแล้วกล่าวว่า ท่านพราหมณ์ทั้งหลาย ขอพวกท่าน จงรับเอาข้าวสารเถิด พราหมณ์ทั้งหลายกล่าวว่า พวกเราไม่รับของดิบ นางทาสีบอกเศรษฐีว่า ข้าแต่นาย ได้ยินว่า พราหมณ์ทั้งหลายไม่รับของดิบ เศรษฐีกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าจงคดข้าวสำหรับโคกิน ใส่กะโหลกไปให้แก่พวกพราหมณ์เหล่านั้น นางทาสี ได้คดข้าวสุก สำหรับโคกินใส่กะโหลกไปให้พราหมณ์เหล่านั้นแล้ว พราหมณ์ทั้งห้า ปั้นข้าวเป็นคำคำ ใส่ปาก ทำให้ข้าวติดคอ แล้วกรอกตาไปมา นอนทำเป็นคนตาย หมดความรู้สึก ทาสีเห็นดังนั้นแล้ว คิดว่า พราหมณ์จักตาย จึงกลัวไปบอกเศรษฐีว่า ข้าแต่นาย พราหมณ์เหล่านั้น ไม่อาจจะกลืนข้าวสำหรับโค ได้ตายหมดแล้ว เศรษฐีนั้นคิดว่า คราวนี้คนทั้งหลาย จักติเตียนเราว่า เศรษฐีนี้มีใจชั่ว ให้นางทาสี ให้ข้าวสำหรับโคแก่พวกพราหมณ์ ผู้สุขุมมลชาติ พวกพราหมณ์เหล่านั้น ไม่อาจกลืนข้าวนั้นได้ จึงตายหมด ลำดับนั้น เศรษฐีจึงกล่าวกับทาสีว่า เจ้าจงรีบไป เอาข้าวสำหรับโค ใส่ในกะโหลกเหล่านั้นมาเสีย แล้วจงคดข้าวสาลี ที่ทำโอชารสไปให้ใหม่ นางได้กระทำตามนั้นแล้ว เศรษฐีเรียกพวกคนเดินถนน มาบอกว่า เราให้ทาสีนำอาหาร ตามที่เราเคยบริโภคไปให้แก่พวกพราหมณ์เหล่านี้ พราหมณ์เหล่านี้ มีความโลภ บริโภคคำใหญ่ๆ จึงติดคอตาย ท่านทั้งหลาย จงรู้ว่าเราไม่มีความผิด แล้วให้ประชุมบริษัท เมื่อมหาชนประชุมกันแล้ว พราหมณ์ทั้งหลายลุกขึ้น แลดูมหาชนแล้วกล่าวว่า ท่านทั้งหลาย จงดูเศรษฐีนี้กล่าวเท็จ เศรษฐีกล่าวว่า ได้ให้ข้าวเปลือกสำหรับตนบริโภค แก่พวกเรา ความจริงเศรษฐี ได้ให้ข้าวสำหรับโคกิน แก่พวกเราก่อน เมื่อพวกเราทำเป็นนอนตาย จึงให้ทาสี ไปคดข้าวนี้ส่งมาให้ กล่าวดังนี้แล้ว จึงคายข้าว ที่อมไว้ในปาก ลงบนพื้นดินแสดงแก่มหาชน มหาชนพากันติเตียนเศรษฐีว่า แน่คนอันธพาล เจ้าทำวงตระกูลของตนให้พินาศ ให้เผาโลงทาน จับคอพวกยาจก ขับไล่ไป บัดนี้ เมื่อจะให้ข้าวสารแก่พวกพราหมณ์สุขุมมรชาติเหล่านี้ ได้เอาข้าวสำหรับโคกินให้ เมื่อเจ้าจะไปปรโลก เห็นจะเอาสมบัติ ในเรือนของเจ้าผูกคอไปด้วยกำมัง ขณะนั้น ท้าวสักกะถามมหาชนว่า ท่านทั้งหลายรู้ไหมว่า ทรัพย์ในเรือนนี้เป็นของใคร มหาชนตอบว่า ถูกแล้ว พวกเราได้ยิน ท้าวสักกะถามว่า พวกท่านเคยได้ยินไหมว่า ครั้งกโน้น ในพระนครนี้ มีเศรษฐีเมืองพาราณสี สร้างโรงทานแล้ว บำเพ็ญทานเป็นการใหญ่ มหาชนตอบว่า ถูกแล้ว พวกเราได้ยิน ท้าวสักกะกล่าวว่า เราคือเศรษฐีคนนั้น ครั้นให้ทานแล้ว ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราช แม้บุตรของเรา ก็มิได้ทำลายวงตระกูล ให้ทานแล้ว เกิดเป็นจันทเทพบุตร บุตรของจันทเทพบุตร เกิดเป็นสุริยเทพบุตร บุตรของสุริยเทพบุตร เกิดเป็นมาตลีเทพบุตร บุตรของมาตลีเทพบุตร เกิดเป็นคนทันเทพบุตร ชื่อปัญจสิกขา บรรดาเทพบุตรเหล่านั้น ผู้นี้ คือจันทเทพบุตร ผู้นี้ คือสุริยเทพบุตร ผู้นี้ คือมาตลีสังคาหกเทพบุตร ผู้นี้ คือคนทันเทพบุตร ชื่อปัญจสิกขะ ผู้เป็นบิดาของเศรษฐี ผู้มีใจลามกนี้ กุศลทานที่มีคุณมากอย่างนี้ บัณฑิตควรทำแท้ ขณะกำลังกล่าวอยู่ เพื่อจะตัดความสงสัยของมหาชน เทพบุตรทั้งหลาย จึงเหาะไปในอากาศ ยืนเปล่งรัศมี กายงามรุ่งเรืองอยู่ ด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ พระนครทั้งสิ้น ได้เป็นเหมือนสว่างไสวอยู่ ท้าวสกะ เรียกมหาชนมาตรัสว่า พวกเรา ละทิพยสมบัติของตนมา ก็เพราะพิสาละโกริยเศรษฐี ผู้มีใจลามก ผู้สืบสกุลวงศ์ คนสุดท้ายนี้ เศรษฐีใจลามกคนนี้ ทำลายวงตระกูลของตน ให้เผาลงเรือน จับคอพวกยาจก ขับไล่ไป ตัดวงของพวกเราเสีย เขาไม่ให้ทาน ไม่รักษาศีล จะพึงเกิดในนรก พวกเรา มาเพื่ออนุเคราะห์เศรษฐีนี้ เมื่อจะทรงประกาศคุณแห่งทาน ได้แสดงธรรมแก่มหาชน แม้พิลาละโกศยเศรษฐี ก็ได้ประคองอัญชลีขึ้น เหนือเศียร ให้ปรากฏแก่ท้าวสักกะว่า ข้าแต่พระองค์ ตั้งแต่นี้ไป ข้าพระองค์จักไม่ทำลายวงตระกูล ที่มีมาแต่โบราณ จักบำเพ็ญทาน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้ายังไม่ได้ให้อาหาร ที่ได้มา แม้ที่สุดจนน้ำ และไม้ชำระฟันแก่ผู้อื่นก่อน ข้าพระองค์ จักไม่บริโภคเลย ท้าวสักกะ ทรงทรมานเศรษฐีนั้น ทำให้หมดพยศ ให้ตั้งอยู่ในศีลห้าแล้ว พาเทพบุตรทั้งสี่ ไปสู่วิมานของตนของตน แม้เศรษฐีนั้น ครั้นดำรงอยู่ตลอดชีวิตแล้ว ก็ได้ไปเกิดในดาวดึงส์พิภพ พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้ มาแสดงแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุนี้ ไม่มีศรัทธา ไม่ให้ทานแก่ใครๆเราได้ทรมานเธอ ให้รู้จักผลทานอย่างนี้ แม้เกิดในภพต่อๆมา ก็ยังละจิต คิดจะให้ทานนั้นไม่ได้ แล้วทรงประชุมชาดกว่า เศรษฐีในครั้งนั้น ได้มาเป็น ภิกษุผู้ทานบดีรูปนี้ ในบัดนี้ จันทเทพบุตรในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระสารีบุตรในบัดนี้ สุริยเทพบุตรในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระโมคคัลลานะในครั้งนี้ มาทลีเทพบุตรในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระกัสสปะในบัดนี้ ปัญจสิกาเทพบุตรในครั้งนั้น ได้มาเป็น พระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนท้าวสกาเทวราช ได้มาเป็น เราตถาคต ฉะนี้แล